สายมูสายดูดวงห้ามพลาดนะครับคลิปนี้สำหรับ 7 คำถามไม่ควรถามในการดูดวงครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Cuckoo Witch อีกครั้งนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เป็นหัวข้อ topic สำคัญเวอร์ทุกคนเพราะว่า 7 คำถามที่ไม่ควรถามในการดูดวงนะครับผมบอกเลยว่าสำคัญจริงๆทุกคนเราจะพูดในทางเชิงจิตวิทยาด้วยนะครับผมไม่ใช่ในทางแบบว่าความเชื่อเพียงอย่างเดียวเพราะทุกคนรู้นะว่าผมเป็นแม่มดที่ศึกษาทั้งไสยเวทและวิทยาศาสตร์ควบคู่กันไปครับผมแล้วก็แน่นอนว่าจะไม่พูดว่าถูกหรือผิดนะเพราะว่าถูกผิดมันไม่มีอยู่จริงทุกคนในธรรมชาติในจักรวาลนี้มันจะมีแค่เหมาะสมกับไม่เหมาะสมเท่านั้นนะครับผมว่าถูกผิดมนุษย์เป็นคนกำหนดนะครับไม่ใช่ธรรมชาตินะเอาล่ะมาข้อแรกเลยดีกว่าทุกคนคำถามข้อแรกที่ไม่ควรถามตอนดูดวงนะครับผมก็คือไม่ควรเช็ค ดวงของเด็กแรกเกิดนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าสำคัญจริงๆนะทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดใครมีลูกหรือมีหลานนะก็อยากจะแบบโอ๊ยไปเช็คพยากรณ์ไปดูดวงเนาะให้กับหลานๆอะไรอย่างงี้ซึ่งแต่ไม่ควรเลยครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตามหลักจิตวิทยา101แล้วเนี่ยการที่เราไปเช็คหรือเราไปดูอนาคตของเด็กแรกเกิดหรือเด็กทารกเนี่ยทุกคนมันจะทำให้เรายึดติดกับคำตอบตรงที่เราได้มาจากนักพยากรณ์หรือว่าแม่มดหรือคนที่ดูดวงให้เราต่างๆเนอะประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีมโนธรรมศีลธรรมจรรยาบรรณเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยผมจะบอกเลยว่าผมจะไม่ขอเช็คหรือพยากรณ์นะครับผมให้กับเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้พ่อแม่หรือว่าคนที่เป็น น้าอาหลานป้าอะไรอย่างเงี้ยยึดติดกับสิ่งที่หมอดูได้บอกอย่างเช่นถ้าหมอดูบอกว่าเด็กคนนี้โตไปจะต้องร่ำรวยแน่ๆเลยนะครับผม คนเราก็จะยึดติดแล้วประมาณนั้นว่าโตไปจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังก้องโลกอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้คนที่รับฟังไปไม่ว่าจะเป็น แม่พ่อหรือว่าน้าอาป้าหลานอะไรอย่างเงี้ยยึดติดกับคำตรงนั้นไปและทำให้พอเด็กที่เติบโตขึ้นมาแล้วไม่ได้ดั่งใจเขาหรือว่าไม่ได้อย่างที่เขาเคยได้รับ ดูรับฟังมาจากนักพยากรณ์หรือหมอดูอ่ะก็จะทำให้ทุกอย่างอารมณ์ที่ไม่ดี negative หรือว่าความ toxic ก็จะไปลงกับเด็กๆนะทุกคนซึ่งแบบเฮ้ยเด็กก็คงงงว่าฉันผิดอะไรอ่ะฉันเกิดมาแล้วเธอเอาดวงฉันไปดูเลยที่ไม่ได้ขออนุญาตด้วยนะไม่ควรนะครับผมชีวิตของใครควรเป็นของคนคนนั้นนะครับผมแม้แต่เด็กแรกเกิดเขาก็มีสิทธิ์ ในชีวิตของเขานะทุกคนนะเราไม่ควรไปยึดติดตรงนั้นนะครับผมเอาล่ะไปต่อที่ข้อ2นะครับทุกคนไม่ควรเช็ควันตุยนะครับผมหรือว่าวันที่เราจะจากโลกนี้ไปนั่นเองไม่ว่าจะเป็น วันที่เราจะจากโลกนี้ไปของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองหรือว่าของที่เรารักของครอบครัวเพื่อนญาติพี่น้องมโหติกา เอามาให้หมดไม่ควรนะครับผมไม่ควรไปเช็คเลยทีเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันทำให้เรายึดติดทุกคนมันมีภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะที่ทำออกมาว่าแบบ มนุษย์เราสามารถสร้างเครื่องจักรที่ มองดูจากลายมือแล้วเห็นถึงอนาคตว่าแบบเฮ้ยวินาทีสุดท้ายของชีวิตจะเป็นยังไงนะอะไรประมาณนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน chaos เกิดขึ้นครับความโกลาหลบนโลกใบนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อมนุษย์รู้วันที่ตัวเองจะต้องจากโลกนี้ไปหรือวันตุยนั่นเองอ่ะ แน่นอนว่าเวลาที่เหลือหลังจากนี้ไปอ่ะ ก็จะไม่ทำอะไรแล้วเพราะรู้ว่าเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวฉันก็จะต้องไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ฉันก็ปล่อยไปเลยจ้าปล่อยจอยเลยซึ่งมนุษย์มีเป็นพันล้านคนหลายพันล้านคนบนโลกทุกคนเกือบหมื่นล้านและ แน่นอนว่า chaos เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ควรเลยนะครับผมไม่ควรเช็ควันที่จะจากโลกนี้หรือวันตุยของตัวเราหรือของคนอื่นแน่นอนเพราะว่ามันจะทำให้อนาคตเปลี่ยนจากความคิดของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะไปต่อที่ข้อ3กันเลยทุกคนไม่ควรถามดวงของผู้อื่นเด็ดขาดทุกคน ไม่ควรถามเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่านั่นมันคือเป็นชะตาชีวิตของเขานะครับผมหรือแม้แต่คนที่เรารักหรือคนในครอบครัวก็ตามอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคุณอาของผมเป็นต้นที่ชอบเอาดวงของผมเนี่ยไปสอบถามนักพยากรณ์เรื่อยเปื่อยเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งถามว่าตรงไหมไม่เคยตรงเลย จะมาเช็คดวงแม่มดอย่างฉันเหรอไม่มีทางนะครับบอกเลยเพราะว่าฉันป้องกันตัวเองดีอยู่แล้วไม่มีทางที่จะมาส่องชะตาชีวิตของฉันได้โดยที่ฉันไม่อนุญาตหรือว่า without my consent นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ควรนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยหนึ่งเป็นสิทธิของเขาชะตาชีวิตของเขาเป็นของเขาครับผมไม่ควรไปยุ่งแน่นอนเพราะว่าเมื่อเราก้าวก่ายหรือว่าเมื่อใดก็ตามเวลาไหนที่เราก้าวก่ายชะตาชีวิตของคนอื่นแล้วแน่นอนว่าชะตาชีวิตของคุณเองนั่นแหละครับที่จะเหยิงวุ่นวาย chaos สุดนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่ควรไปยุ่งกับชะตาชีวิตของใครแม้แต่คนที่เรารักหรือแฟนของเรานะครับผมถ้า ไม่ได้รับการยินยอมจากเขานะครับผมประมาณนั้นแหละครับอ่ะข้อ4ทุกคนไม่ควรดูดวงฟรีหรือว่าไม่ควรไปให้ใครพยากรณ์ให้ฟรีๆเช่นแบบว่าถ้าเกิดเพื่อนมาขอให้เราเป็นดวงครูอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างนั้นได้แต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็ควรจะซื้อน้ำสักขวดหนึ่งให้เพื่อนแบบว่าแค่เจ็บคอนะแบบจะชุ่มชื่นคอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนก็ได้ทุกคนจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินเยอะมากมายขนาดนั้นแต่ว่าควรที่จะแลกเปลี่ยนด้วยความสมน้ำสมเนื้อนะครับทุกคนบอกเลยว่าทุกอย่างมันมีการแลกเปลี่ยนทางพลังงานหมดเนอะ Newton Third Law นะครับผมก็คือ action เท่ากับ reaction นั่นเองเพราะฉะนั้นนะทุกคนเราไม่ควรที่จะไปให้ใครพยากรณ์ให้เราฟรีๆนะครับถ้าเขาไม่ได้มาขอให้เราเป็นดวงครูให้นะทุกคนบอกเลยอ่ะต่อไปครับผมข้อ5อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใครมั่วๆทุกคนเพราะว่าในยุคสมัยปี 2024รุนแรงเหมือนที่เขาพูดกันว่าแบบกรรมมันติดจรวดผมบอกเลยว่ายิ่งกว่าติดจรวดครับติดเลเซอร์เลยคราวนี้แบบปิ๊ดๆๆไวมากเพราะฉะนั้นอ่ะระวังดีๆทุกคน โดยเฉพาะการที่ร้านให้ข้อมูลส่วนตัวเราไม่ใช่เรื่องดีไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่นามสกุลหรืออะไรก็ตามนะครับผมต้องระมัดระวังไว้อย่างดีๆเลยนะครับผมต้องเลือกคนดีๆเลยว่าแบบคนไหนที่เราไว้ใจได้ไหมหรือไม่ได้อะไรครับจริงๆเพราะตอนนี้การพยากรณ์บนโลกใบนี้มันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเปิดไพ่ที่ผมก็เปิดเพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่เพนดูลัมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใช้ข้อมูลอะไรเลยนะผมก็ไม่ได้ใช้ข้อมูลอะไรเลยแค่เขาถามคำถามมาก็เปิดได้เลยเพราะฉะนั้นอ่ะระวังไว้ดีๆครับทุกคนแต่ถ้าเกิดใครอยากดูดวงโดยหมอหรือนักพยากรณ์ที่เชื่อใจได้ผมแนะนำเลยครับนี่ เป็นช่อง TikTok ของ partner ของผมเองนะครับผมชื่อว่านิตานะทักทุกคนทักไปได้เลยนะครับผมเขาเป็นคนที่ดู birth chart และบอกเลยว่าแม่นเป๊ะปังเวอร์มากทุกคนเพราะว่าจากหมอดูหรือนักพยากรณ์ที่ไม่เคยดูดวงผมได้เลยอ่ะนิตาเปิด birth chart ทีเดียวจบเลยครับบอกเลยว่าแบบ คนนี้ไว้ใจได้ทุกคนสามารถให้ข้อมูลกับเขาได้นะครับผมและบอกเลยว่าทุกคนจะรู้เลยว่าตัวเองเกิดมาเพื่อต้องทำอะไรและมีอะไรบ้างไหมที่แบบว่าฉันจะต้องไขว่คว้ามันหรือฉันจะต้องทำมันหรือจะต้องแก้มันบอกเลยครับแนะนำเลยครับคนนี้อ่ะไปที่ข้อต่อไปดีกว่าครับผมข้อที่6นะทุกคนไม่ควรถามเรื่องเนื้อคู่โอ้อันนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยทุกคนเรื่องเนื้อคู่เนี่ยทุกคนบอกเลยว่ามันก็เหมือนกันครับกับการไม่ควรถามเรื่องเด็กแรกเกิดหรือว่าอะไรก็ตามเนาะเพราะมันเป็นจิตวิทยาส่วนหนึ่งเมื่อเราถามเรื่องเนื้อคู่แล้วและสมมติว่าถ้าเกิดเรามีแฟนอยู่ณปัจจุบันมีความสัมพันธ์อยู่แล้วแล้วเราไปเปิดไพ่หรือว่าไปให้หมอดูทำนายดวงให้แล้วแบบอ่ะ คนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะครับคุณควรเลิกนะแต่ว่าในใจของคุณก็แบบเฮ้ยฉันรักคนนี้นะเขารักฉันฉันรักเขาความสัมพันธ์10 ปีของฉันมันราบรื่นมาตลอดเลยนะอะไรประมาณนี้แล้วเกิดหมอดูมาทักว่าแบบเนี่ยไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณนะคุณต้องเลิกกับเขาแล้วคุณจะได้เจอเนื้อคู่แล้วผมอยากให้ทุกคนถามตัวเองว่ามันจำเป็นเหรอในเมื่อคุณคบมา10 ปีความสัมพันธ์ของคุณมันดีงามอยู่แล้วว่าเราไม่เคยแทบจะไม่เคยทะเลาะกันเลยหรือทะเลาะกันบ้างแต่เราก็เข้าใจกันเสมอแล้วความรักของเราก็เบ่งบานเหมือนแบบดอกซากุระในหน้าร้อนของญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มันจำเป็นแล้วหรอที่คุณจะต้องเลิกกับเขาเพื่อไปเจอคู่แท้ของคุณหรือว่าแบบ twin flame หรืออะไรแล้วแต่จะเรียกก็ตามคือมันจำเป็นเหรอทุกคนมันไม่จำเป็นเป้าที่เราจะต้องไปยึดติดตรงนั้นเพราะฉะนั้นไม่ควรเปิดนะครับเรื่องคู่แท้เพราะจริงๆแล้วผมแอบกระซิบได้เลยว่าคู่แท้ของทุกคนมีหลายคนครับผมไม่ว่าจะเป็น soulmate partner mate หรืออะไรก็ตาม หรือแม้แต่ twin flame ก็มีหลายคนนะครับผมเพราะว่าเราผ่านมาหลายชาติแล้วทุกคนเราไม่ได้เกิดมาชาติเดียวชาตินี้ไม่ใช่ชาติแรกของความเป็นมนุษย์เราแน่นอนเพราะฉะนั้นอ่ะผมกล้าการันตีได้ว่าคู่แท้ของเราไม่ได้มีแค่คนเดียวครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปซีเรียสครับทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีกว่าเนอะแล้วก็รักตัวเองแล้วก็รักคนที่เรารักต่อไปเรื่อยๆครับผมเราตัดใจถูกแล้วก็ต่อไปแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรา toxic ในความสัมพันธ์นั้นรู้สึกไม่ใช่เลยนะตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เลิกครับจบแค่นั้นเองไม่ต้องไปพึ่งหมอดูนะครับสำหรับเรื่องนี้ทุกคนอ่ะข้อสุดท้ายแล้วทุกคนเป็นข้อที่7นะครับผมอันนี้สำคัญมากๆเลยครับก็คือไม่ควรดูดวงหรือการพยากรณ์อ่ะบ่อยๆทุกคนอ่ะจิตวิทยา101ทำไมนะเหรอเพราะว่าอะไร อันนี้ก็จะโยงเข้ามาเรื่องทางจิตวิทยาอีกแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของทางความคิดแล้วก็การ manifest แล้วก็รวมไปถึง พลังงานทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราเช็คพยากรณ์ดูดวงตัวเองบ่อยๆเนี่ยมันไม่ดีเลยจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกครั้งที่เราดูแล้วเราคิดตามเขาเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะแล้วก็ดูทุกวันทุกวันทุกวันหรืออาทิตย์ละ2 ครั้ง3 ครั้งทุกครั้งที่เราเปิดนะทุกคนอนาคตจะเปลี่ยนเปลี่ยนจากอะไรเหรอเปลี่ยนจากความคิดของเราไงทุกคนเพราะว่าการกระทำเป็นสิ่งเดียวที่ผมบอกเสมอว่าการกระทำเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ปัจจุบันเปลี่ยนและอนาคตก็จะเปลี่ยนไปด้วยแต่ถ้าเกิดปัจจุบันไม่เปลี่ยนอนาคตก็จะไม่เปลี่ยนนะ แต่ตัวสร้างก็คือความคิดแล้วก็จะทำให้เกิด reaction นั่นคือการกระทำของเราแน่นอนว่าพอเรามีการกระทำเกิดขึ้นปุ๊บ อนาคตเปลี่ยนแหละเพราะฉะนั้นน่ะไม่ควรดูบ่อยๆทุกคนเพราะว่าการดูบ่อยๆทำให้เราไขว้เขวได้ง่ายในเรื่องความคิดของเราเองด้วยทำให้การกระทำของเราจะไขว้เขวและสับสนไปด้วยเพราะฉะนั้นจะทำให้อนาคตที่มันอาจจะดีอยู่แล้วอะ มันเปลี่ยนไปทางด้านที่ไม่ดีทุกคนเพราะฉะนั้นแต่ไม่ควรดูดวงบ่อยๆนะครับผมไม่ควรเลยจริงๆนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับคนใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับผมหรือมาคอมเมนต์ประสบการณ์ก็ได้น้อมรับทุกคำแนะนำและทุกคอมเมนต์เลยครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกดหัวใจให้ด้วยนะครับผมจริงๆนะครับ